โมก็พอร์ตคอฟฟี่สวัสดีจ้า วันนี้นะคะ หน่อยจะพาทุกคนมาทำ วัตถุดิบที่มีความสำคัญไม่แพ้กับกาแฟ หรือว่าชาเลยนะคะ ก็คือนมผสมนั่นเอง วันนี้นะคะ หน่อยใช้ของนกเหยี่ยวฟอลคอน แต่ว่าเพื่อนๆจะใช้ เป็นแบรนด์ไหนจะเป็นทีพอตหรือจะเป็นเนชั่นวะคาร์เนชั่นก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ความสะดวกนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่ม ทำกันเลย เอาละก่อนที่เราจะไปผสมนมนะคะ หน่อยจะต้องบอกก่อนว่าอัตราส่วนที่หน่อยใช้ก็คือ1ต่อ1 1ต่อ1ก็คือนมข้นหวาน1กระป๋องนมข้นจืด1กระป๋องถ้าเป็นแบบกระป๋องนะ แต่ถ้าเป็นแบบถุงอะแบบ2กิโลแบบ1กิโลอะก็คือนม แต่ว่าอันนี้จะต้องใช้ตาชั่งหน่อยนะ ก็คือนมข้นหวาน1กิโลนมข้นจืด1กิโลผสมกันได้เลยค่ะมีเสียงจิ้งจกด้วย <laughs> ก็ นมข้นที่นมข้นแบบนมกระป๋องพวกนี้มันใช้ง่ายมันไม่ต้องชั่งก็คือมันรสชาติมันก็ใกล้เคียงกันอยู่แล้วนะคะ มันได้อยู่แล้วนะ แต่ก่อนอื่นนะคะหน่อยอยากจะแนะนำมือใหม่ก่อนว่ามือใหม่สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดขาย หรือว่าใครที่ทำเป็นอาชีพเสริมนะคะ ถ้าดูคลิปนี้ <laughs> พูดผิดพูดถูก ถ้าดูคลิปนี้อยู่หน่อยอยากจะบอกว่า หน่อยอยากจะให้คุณมือใหม่ทั้งหลายนะ นึก แบรนด์ของนมที่คุณจะใช้ยี่ห้อของนมที่คุณจะใช้3ยี่ห้อที่หาได้ตามท้องตลาด จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้ตามท้องตลาดนะคะ เพื่ออย่างน้อยๆวันนึงคุณยังไม่ชัวร์กับการทำสต็อกของพวกนี้อยู่แล้วอะทำสต็อกวัตถุดิบพวกนี้อยู่แล้วนะ มันจะได้หาง่าย ไม่ต้องวิ่งไปไหนไกลๆอะไรเงี้ยแบบเซเว่นบิ๊กซีโลตัสอะไรเงี้ยดูในเรื่องของราคาด้วยอย่างเงี้ยให้หาไว้3ยี่ห้อนะคะ เพื่อเป็นการดีต่อตัวเราเองนั่นแหละนะเดี๋ยวเราไปเริ่มผสมกันเลยจ้ะ ก็เขี่ยลงไปให้หมดนะจ๊ะ เขี่ยลงไปให้หมด อันนี้จะเรียกได้ว่าเป็นวัตถุดิบที่มีความสำคัญมากๆนะคะ มากๆเหมือนกัน เพราะว่า หวานมากหวานน้อยก็อยู่กับตรงนี้แหละ หน่อยจะใช้1ต่อ1เพราะหน่อยมีความรู้สึกว่ารสชาติของมันเนี่ยมันสามารถปรับได้ ไม่ได้หวานมากจนเกินไป แล้วก็ มันก็ไม่ได้จืดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยไงทุกคนเข้าใจไหม ขูดนานนิดนึงนะ ขูดให้หมด ใส่นี่ลงไปหน่อยนึง นี่โอ้ยหยุด คนไปค่ะ คนไปค่ะ แต่โดยปกติที่หน่อยทำนะคะ เวลาที่หน่อยขายหน่อยซื้อแบบที่เป็นถุงเลยอ่ะเป็นถุง2กิโลไปเลย เพราะว่า มันประหยัดเราด้วยนะคะ คนจากตรงนี้นิดนึง เอาให้หมดนะคะ คนลงไป คนลงไป โอเค เนี่ย แค่นี้เอง เนี่ย แค่นี้เองนะคะ ก็เสร็จแล้ว ง่ายไหม ง่ายเนาะ แล้วก็ใส่ขวดค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้หน่อยใช้เป็นขวด เมจิ นมสดเมจิที่หน่อยขาย แล้วทีเนี้ย ขวดมันเยอะหน่อยก็เลยเอามาเปลี่ยนใช้ แล้วก็เวลาไปเทขายเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ มันง่ายอะ ง่ายต่อการเทเราอะ ง่ายต่อการเทมากๆนะคะ ท้องร้องอะ เหมือนหิวข้าว แต่กินไปแล้ว นี่ เสร็จแล้วเห็นไหม แล้วก็ปิดฝา แทดม ง่ายมากเลยใช่ไหมทุกคน นี่เสร็จแล้วนะคะ โชว์แบรนด์เขานิดนึง เผื่อสปอนเซอร์เข้า คือหน่อยอยากจะบอกว่า นมผสมพวกนี้นะคะ ทำง่าย แล้วก็ถ้าใส่ขวดอย่างเงี้ย พกพาง่าย เทง่ายนะคะ แต่ถ้าใครที่มีความรู้สึกว่าอยากเทใส่แบบฝาจุกที่มันเป็นแบบอันเล็กๆอ่ะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ชอบ แล้วแต่ความถนัดนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากจะให้หน่อยทำคลิปอะไรนะคะ ก็ เม้นต์กันเข้ามาได้นะคะ เพราะว่าอย่างบางทีหน่อยก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะ เพราะว่าก็ต้องทำงานประจำด้วยนะ ก็สำหรับคลิปนี้นมผสมของเรานะคะ ก็จบลงไปแล้ว ง่ายเนาะ ถ้าง่ายก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามด้วย ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ค่ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า